สวัสดีค่ะ มื้อนี้ครัวอีสานสั่งของมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สั่งของมา โอ้ แบบว่า เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะคะ ว่าจะมีอะไรในกอไผ่เนาะ เปิดผ้าอบปรุง ขาดไม่ได้ก็คือ มะละกอค่ะ สองลูก โอ้ ลูกใหญ่ ลูกใหญ่อยู่ค่ะ ลูกใหญ่อยู่นะ แล้วก็ คันมีตำบักหุ่งก็ต้องมี เม็ดกระถินค่ะ นี่ก็คือเม็ดกระถินนะคะนะพี่น้องปัจจุบัน ผักกระแยงผักกระแยง แกงหน่อไม้แกงเห็ดนะคะ กินกับส้มตำก็แซ่บค่ะ และปัจจุบัน ไฮไลท์โอ้โห แบบปักสีดาแช่บ๊วย ลูกใหญ่ๆเลยค่ะ สดๆอู้พี่น้อง ของเขาสดจริงๆ นะคะ แล้วก็มีปลาร้าค่ะ มีปลาร้าแต่ว่าร้านเขาแพ็คดีมาก สั่งปลาร้ามาประมาณ จะขวดนอ หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบขวดค่ะพี่น้อง มียี่ห้อต่างๆกันไปเนาะ บ่อยากเบาถึงยี่ห้อนะคะพี่น้อง <laughs> บาชนีพี่น้องคะเรามาดู ว่ามีอะไรอีกเนาะนี่ อันนี้คือ กลิ่นหอมมากมากกลิ่นอื้อหือ กลิ่นหอมนะคะถ้ามาเปิดกันเลยเนาะว่ามีอะไร แต่ที่แน่ๆครัวอีสาน บ่กินทุเรียนนะคะ แต่ว่า สั่งมาให้สั่งมาให้สั่งให้พี่สาว เออแบบสั่งมานำกันนะคะ พี่น้องค่ะอุ้ย ทุเรียน ทุเรียนนะคะ เป็นทุเรียน หมอนทองว่าซั่นว่าค่ะ พี่น้องค่ะ เป็นหมอนทองนะคะ อุ้ยแบบว่า หอมหอมมาตั้งแต่ หอมมาตั้งแต่ คนส่งมาเลยค่ะ หอมแบบว่าหอมมากๆเลย <laughs> ใครชอบขาทุเรียนนะคะ หอมอีหลีค่ะพี่น้องหมอนทองเนาะ แล้วก็ อันนี้ก็มีปลาร้านะคะ พี่น้องค่ะ แล้วก็วันนี้กะ ไฮไลท์เราไฮไลท์เหรอ โอ้ที่จริงมันก็มีไฮไลท์หลายเนาะพี่น้องเพราะว่า ทุเรียนก็เป็นไฮไลท์เนาะแต่อันนี้ครัวอีสานขอยกให้ นี่ก็คือไฮไลท์นะคะ ราคาก็ พอซื้อกินได้ค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเราก็ไม่ได้กินทุกวัน เราไม่ได้กินทุกอาทิตย์ เราไม่ได้กินแบบว่าทุกมื้อนะคะ พี่น้องค่ะนานๆเดือนละครั้งอะตีไปเดือนละครั้งสองครั้งเท่ากับจังกินเนาะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็คือฝรั่งแช่บ๊วยเนาะเดี๋ยวคอยสันจะมากินว่ามันกรอบมันหวานมันแซ่บซำใดนะคะให้พี่น้องเบิ่งนะคะ แล้วก็ ไฮไลท์เฮาติค่ะพี่น้อง ที่สองก็คืออันนี้ <laughs> ไฮไลท์ที่สองเหรอ โอ้ที่สามพุ่นนะอันนี้ก็คือบักฮุง บักฮุงก็ต้องตำใส่ ไปอ่ากระถินแกะโอ้กระถินแกะโอ้ยเม็ดกระถินนะคะ พี่น้องมาฮอดของไทยเรามาถึงเมืองนอกนะคะ พี่น้องค่ะ ครัวอีสานแบบว่าอยู่เมืองนอกก็มีความรู้สึกว่ายังอยู่เมืองไทยอยู่ค่ะพี่น้องเพราะว่าอยากกินอะไรเราก็สั่ง ก็ไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ พี่น้องแต่บางสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างเฮาคันเฮาสั่งมากินเฮาก็ สั่งได้นะคะ พี่น้องค่ะ ราคาก็ ก็เป็นกันเองไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่เฮาก็บ่ได้แบบว่ากินซุมื้อซุเว็นนะคะ พี่น้องค่ะ โอเคค่ะสำหรับมื้อนี้ก็มา รีวิวของที่ซื้อมาโอ้ย คันสิว่าไฮไลท์นะคะ มันก็ขาดบ่ได้ปลาร้า ปลาร้ามันก็ขาดไม่ได้นะพี่น้องนะ คันสิว่าตำบักหุ่งบ่ใส่ปลาร้านี่ก็มันก็บ่ใช่นะคะ มันไม่ใช่ครัวอีสานนะคะ <laughs> โอเคค่ะเว้าหลายยายห่างนะคะก็มารีวิวของให้พี่น้องเบิ่งนะคะ โอเคค่ะสำหรับมื้อนี้ก็มารีวิวโอ้ยหอม หอม <laughs> โอเคค่ะบ่เว้าหลายยายห่างบ๊ายบายสวัสดีค่ะ